สวัสดีครับผม อันนี้โซนิคคันนี้ เติมน้ำมัน e ยี่สิบ นะครับ ไล่อยู่ที่ อ่า ไล่ลมหนูอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบทับสามสิบแปด นะครับ นะครับ แต่ก็ยัง มีควันบางๆ ไม่รู้ว่าท่อใหญ่หรือเปล่า เพราะว่า เอาท่อบิ๊กไบค์มาใส่ครับ ท่อไอ อาคาโปวิก อาจจะมีควันทักหน่อย เพิ่ง ซื้อเสื้อมาเปลี่ยนใหม่ครับ สั่งจาก Lazada เสื้อลูกเดิมลูกห้าสิบแปดมิล ตัวนี้ชักสามครับ หรือเครื่องทำใหม่ เป็นน้ำมัน e ยี่สิบ นะครับผม มาดูอาการเบิ้ลอยู่นะครับ ถ้าลมลมหนูอยู่ที่สามสิบแปดมันจะเบา เบาไม่ดับครับ เบานิ่ง แต่ถ้าเป็น สี่สิบ สี่สิบก็เริ่มจะเบาดับแล้วครับ รอบรอบเบาเบาต่ำแบบนี้มันมันจะชอบดับ ถ้าเป็นสี่ห้านี่โอ้โห ดับเลยครับ ป่านนี้ดับแล้ว ผมเคยลอง สี่ห้า สี่สิบ สามแปดนะสามแปดถือว่าโอเคมากครับผมสามแปด ผมเคยไล่อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า ทับสี่สิบห้านะครับผม ก็บิดติดมือดีนะครับ น้ำมัน e ยี่สิบ แต่ไม่ยังไม่เคยซัด ทางไกลสักที แต่รอบต้นรอบอะไรมาบิดมาพุ่งพุ่งเลย แต่รู้สึกว่ามันจะหนาควันมันมันออก มากนิดนึงครับผมก็เลย ลดลงมาร้อยสิบ ทับสามแปด ร้อยสิบทับสามแปดก็รู้สึกว่า มันยังไงล่ะ มันรู้สึกมันจะบางเกินไป บางก็ไม่บางก็ไม่รู้ครับ แต่มัน รู้สึกว่าจะมีควัน ก็เลยลดลงมา ร้อยอ่าไม่ใช่ก็เลยเพิ่มขึ้นมาร้อยสามสิบ ทับสามแปดครับผม ซึ่งปัจจุบันนี้ครับก็น่าจะโอเคนะครับผม นี่มันเป็นน้ำมัน e ยี่สิบ มันมันมันมีแอลกอฮอล์เยอะกว่าน้ำมันเก้าหนึ่ง เก้าห้านะครับผม น้ำมันเก้าหนึ่งเก้าห้ามันจะมีน้ำมันเยอะกว่า ตัวนี้มันเป็น e ยี่สิบ มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เยอะ มันอาจจะไล่ยากมาก เวลาถอดดูหัวเทียนดูอาจจะไม่สีน้ำตาลจ๋าเหมือนแบบว่า น้ำมันเก้าหนึ่งกับเก้าห้านะครับผม อืม แต่ก็ไม่รู้ผมไล่อยู่หลายหลายวันแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะลงตัวโอเคหรือเปล่า แต่ยังไม่ลองซัดไกลดู แต่นมหนูเบอร์สามแปดนี่คือน่าจะโอเคนะครับสำหรับลูกห้าแปด แต่ตัวนี้มันชักสามครับผม ถ้าสี่สิบก็ยังว่ามันจะเริ่มเบาเบาไม่ได้แล้วจะเริ่มดับแล้วแต่สามแปดโอเค สี่ห้ายิ่งแต่ตอนแรกผมซื้อมาคันนี้นะครับแรกๆอ่ามันจะยืนพื้นมาที่เขาไล่มาประมาณ ร้อยสิบห้าทับสี่ห้านะครับผม เอ่อตอนนั้นเขาเติมไอ้ น้ำมันไอ้น่าจะเก้าหนึ่งเก้าห้าครับผม แต่ผมจะมาไล่ อี ยี่สิบ ครับผม ข้อดีของ อี ยี่สิบ ก็คือ ทำให้เครื่องสะอาดครับผมไม่มีเขม่าเขม่าน้อยน้อยมากที่สุด ผมเคยลองเติม อี แปดห้า ตอนที่ไล่อยู่ประมาณ ร้อยสิบห้าทับสี่ห้าโอ้โห เครื่องสั่นเลยครับเครื่องสั่นแล้วก็ความร้อนขึ้น ความร้อนขึ้นสูงมาก ถ้ามันเป็น อี แปดห้า นะครับ อี แปดห้า มันโอ้แอลกอฮอล์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความร้อนขึ้นสูงมากเวลาขี่ในเครื่องสั่นรู้ได้เลย ถ้าเครื่องสั่นหนักๆเนี่ยคืออาการแบบว่ารถบางมากครับผม อืม เอ่อตอนนี้ผมก็เลยมาไล่ อยู่ที่ ร้อยสามสิบ ทับ สามแปดอ่าเครื่องก็เบานิ่มอยู่ครับ แต่ยังไม่ลองซัดไกลดู ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ก็มาจูนให้มันลงตัวมัน อี ยี่สิบ นี่มันจูนยากมากครับว่าว่ารถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันจริงๆนะครับ อาจจะทำมาเหมือนกันชักสาม อ่าลูกห้าแปดเหมือนกันแต่สภาพสมรรถภาพเครื่องยนต์ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคัน มันก็แปลกเหมือนกันขนาดรถ เออเหมือนกันทำชักสามมาเหมือนกันลูกเท่ากันยังวิ่งไม่เท่ากันเลยก็มีนะ เครื่องมันไม่เหมือนกันครับผมรถแต่ละคัน ก็ลองมาไล่ดูเป็นแนวทางนะครับผม ผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงสีหัวเทียนจะออกมาเป็นยังไง แต่พวก อี ยี่สิบ มันอาจจะไล่ยากมากเลยถ้าเป็นหัวฉีดมันก็อีกแบบหนึ่งถ้าคาบูนี้ไล่ยาก แต่ถ้าไล่ลงตัวแล้วมันน่าจะโอเค ตอนนี้ผมใส่ ใส่กรองมันใส่กรองสแตนเลสด้วย นะครับผม หรือท่อมันใหญ่เกินไปหรือเปล่าอาจทำให้ควันออกเพราะว่ามันมันโล่งเกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ ยังไงก็ลองเป็นแนวทางดูนะครับผม ตอนนี้ผมก็เหนื่อยเหมือนกันทำโอ้ไล่มาจน จน จนเบลอแล้วตอนนี้ออกกะกลางคืนมาทำงานมาก็มาไล่รถอยู่ ไม่รู้จะโอเคหรือเปล่า นะครับขอบพี่ๆขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับผมเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับลองไล่ดูถ้า e ยี่สิบ มันจะไล่ยากสักหน่อยแต่ถ้าเราไล่ได้มันจะโอเคมาก ตัวนี้ก็เข็มเร่งเข็มเร่งเดิมนะครับนี่ เข็มเร่งคาร์โบเอ็นโปที่มากับกับมันเลยนะครับผมเคยซื้อเข็มเร่งของไอ้เคเหลี่ยมมาใส่ครับ ตัวนั้นมันเล็กเกินครับผม โอ้โห บิดวอดบิดวอดแล้วครับใส่ร้อยสิบทับสามแปดนี่บิดวอดเลย ขี่ไปออกตัวนี่กระตุกเลยครับผมเพราะมันเข็ม มันเล็ก เอ็นโปมันจะอ้วนใหญ่กว่ามันต้อง บางช่างก็มีวิธีการฝนเข็ม นะครับฝนเข็มช่วยหรืออะไรแต่ถ้ามันเข็มเล็กเกินไปแล้วฝนนี้ยิ่งหนักไปกว่าเดิมเราก็ต้องดูด้วยนะครับผม ไล่รถนี้ทำรถยากนะครับผม แต่แล้วพอมีความรู้อะไรบางอย่างมันก็พอได้ แต่ถ้าเราไปไล่โมโมซั่วๆเนี่ยโอ้โหเละเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะ โอเคผมน่าจะ ยืนพื้นที่ ร้อยสามสิบทับสามแปดนี่แหละครับน่าจะ ลองยืนพื้นสูตรนี้ยาวๆดูก่อน เดี๋ยวว่างๆจะลองไปซัดสนามบินสุวรรณภูมิลองดูว่ามันจะ เป็นยังไงจะมีอาการก็ก็แก๊กๆไหมเวลาวิ่งทางไกล ถ้าสมมุติว่ามีอาการแก๊กแก๊กแก๊กอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าน่าจะน้ำมันบางนะครับ แต่ก็ไม่รู้หรอกครับมันต้องลองดูแต่ผมเอามาไล่อยู่ นี่ ใกล้ๆนะครับผม อยู่แถวคลอง บางโฉลงครับอยู่แถวเนี่ย แถวหลังมันเอื้อครับ อืม มันก็เลยระยะทางมันสั้นมันซัดยาวไม่ได้ รถ รถไม่ค่อยมีหรอกครับแต่มัน ซัดยาวไม่ได้ทางระยะทางมันสั้น ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมที่รับชมรับฟังเอาไปเป็นแนวทางการไล่ดูนะครับขอบคุณครับ